จำภาพบ่ได้ อยุธยาครับ วันนี้วันที่อะไรวะ ทางนี้ลูกพี่ทางนี้ครับ ว่าไงครับมายืนขวางถนนทำไม
ขวางขวามา
ขวางทำไม
ขวามา
ขวางแล้วยังไงผมแซงมา
ขวามา
แล้วมายืนขวางถนนทำไม
ขวางยังไง
เป็นยุทธวิธีการเรียกรถแบบนี้เหรอ
ถูก
ฮะ
ถูก
เขียนมาเลยเขียนไม่สั่งมา
เอาไปนั่งเลยครับไปนั่งหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ร้อยตำรวจเอกสมโชคสัตยา
สมโชคสัตยา
ครับ
ครับยุทธวิธีการเรียกรถให้หยุดแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้ตำรวจทางหลวงอยุธยา อ่าอ่าอ่าโอเค เฮ้ยใบเดิมยังไม่ฟ้องผมเลยอ่ะ เฮ้ย ใบเดิมยังไม่ฟ้องผมเลย ใบเดิมที่เขียนให้นะยังไม่ส่งฟ้องผมเลยอ่ะ ป้ายภาษีพี่ไปไหนครับ
ผมมีแต่ผมไม่ติด
ฮะ
ผมมี
มี
อ่ามีแต่ไม่ติด
แต่ แต่ไม่ติด
ครับ
ปาด ใช้อภิสิทธิ์อะไรเหนือกฎหมายขนาดนั้นน่ะ
กฎหมายก็ยกเว้นนะรถตำรวจ
ฮะ
อ่า
รถตำรวจต้องเป็นป้ายตาโล่ไม่ใช่เหรอครับ
ครับเนี่ยรถเนี่ยรถกรมทางรถ
เลอ
รถหลวงเนี่ยรถหลวง
กฎหมายไหนเนี่ยมันจดมันจดเป็นป้ายทะเบียนป้ายขาวธรรมดา ผมมีแต่ไม่ติดบัตโท
เออผมไม่ติด แล้วยังไงอ่ะ
ร้อยตำรวจเอกอะไรนะ
มีชื่อมีนี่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 
ไหนบางทีโอ้ยเขียนไม่รู้เรื่องอ่ะ
นี่มี เอา
อย่ามาจับผม
ไม่ใช่เอามาตั้งอยู่นี่
อย่ามาแตะผมโควิด
ไม่ใช่มาตั้งอยู่นี้ผมจะได้บอกให้
อ่า
อ่า
พูดเลย
ผมร้อยตำรวจเอกสมโชคจัตยารองสารวัตรตำรวจทางหลวงที่กองกำกับการอยู่
อ่า มายืนขวางถนนนะเมื่อกี้เนาะ
คุณคุณวิ่งขวามาอย่างนั้นมัน
เอ้า
อ่ามันก็ต้องเรียกอยู่แล้ว
มันมันมันเป็นยุทธวิธีการเรียกรถเหรอยืนขวางถนนอ่ะ
แล้วคุณยังมาจอดอีกต่างหากยังมาชี้หน้าตำรวจอีกต่างหาก
ชี้หน้าอะไร
อ่าจะมาชี้หน้าตำรวจอีก
ชี้หน้ายังไงอ่ะเอาหลักฐานอะไรมาบอกอ่ะมาผมชี้หน้า
ตาผมนี่ไงนี่ตาผมนี่คุณมาชี้หน้าผม
โอ้ยพูดปากเปล่าไม่ได้หรอกครับ
เออ
ศาลเขาไม่เชื่อหรอก
เอาก็แล้วแต่คุณไม่ฟ้องศาลนี่
อ่า
ไม่เป็นไร
ป้ายทะเบียนไม่ติดมีแต่ไม่ติดโอ้โหตำรวจคำพูดของตำรวจนะระดับร้อยตำรวจเอก
อ่าไม่เป็นไรบรรยายไปบรรยายไปบรรยายไป
อ่าครับ
อ่า
เขียนมาเร็วๆเสียเวลาตู้จะตกเรือ
บรรยายไปอยู่บรรยายไป
เอ้าไม่ต้องบรรยายหรอกครับภาพบรรยายอยู่ ทางหลวงอยุธยา เริ่มจะออกมาแบบเดิมอีกแล้วครับ ไม่ไม่กลัวอันตรายเลยไม่กลัวตายก็กลัวรถเขาเกิดอุบัติเหตุมั่งมายืนขวางถนนน่ะ เอาเร็วๆที่พี่ตู้จะตกเรือเร็วๆไม่คล่องเลยเขียนไม่สั่งอ่ะ
เนี่ยถูกจับหลายครั้งแล้วเอาบรรยายไว้อยู่บรรยาย
<laughs>
ถูกจับหลายครั้งแล้ว
เอา
เพราะไม่ใช่ก็ยังทำนิสัยอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมเลย
นิสัยแบบไหนเล่า
อ่า
นิสัยแบบไหนครับ
ไม่จะมาชี้หน้าตำรวจอยู่เลย
ชี้หน้าอะไรผมชี้หน้าตรงไหนอย่ามาใส่ความผมดิ
ใครผิดมา เอ๊ชี้หน้าผมเมื่อกี้เนี่ย
อย่ามาปักปั๊มผมนะผมฟ้องเอานะ
เอาก็ฟ้องไปสิฟ้องไปสิ
อ่า
ฟ้องไปสิเพราะคุณมาชี้หน้าผม
ผมชี้หน้าตรงไหน
เออ ทำผิดก็มาชี้หน้าตำรวจ
ผมอยู่บนรถผมอยู่บนรถแล้วผมจะไปชี้หน้าคุณตอนไหนอ่ะ
อืม
จะพูดอะไรต้องมีหลักฐานด้วยนะครับ
ก็นั่นน่ะสิ ก็
เอาพี่เขียนพี่เขียนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ตามผมนี่ไง เอ๊ะผมอยู่คนเดียว
เออ
คุณจะมาชี้หน้าผมอีกเลยคุณทำอีก
ชี้หน้าตรงไหนอ่ะ
เออ
เปิดกล้องหรือเปล่าไม่รู้นะเปิดกล้องไงเปิดด้วยจะได้มีหลักฐาน นะ ไม่คล่องเลยเขียนใบสั่งเนี่ยปกติเขียนไหมครับ
เอาบรรยายวิธี
ปกติเขียนไหมใบสั่งอ่ะเขียนบ่อยไหม
เอาบรรยายวิธีบรรยาย
<laughs> ตำรวจทางหลวงอยุธยา ไม่ไปช่วยเหลือคนติดโควิดนู่นพี่ช่วงเนี้ยมันไล่จับประชาชนยังไงอ่ะ
โอ้คนผิดก็ต้องจับเป็นปกติ
เอ้ย
คนผิดก็ต้องจับเป็นปกติ
อ่า
ไอ้ช่วยก็เรื่องช่วย
ไปเอามาม่าไปตั้งด่านแล้วแจกมาม่าแจกข้าวสารประชาชนอย่างเงี้ยโอ้ยพี่พวกพี่จะหล่อมากๆเลยนะทำแบบเนี้ย แต่อันนี้ตั้งด่านออกไปสั่งเกลื่อนเลยตอนเนี้ยด่านน่ะ ประชาชนก็ไม่มีจะกินอยู่แล้ว นะหัดเป็นผู้ให้บ้างนะพี่นะ เอามาม่ามาตั้งด่านแล้วก็แจกประชาชนอย่างนี้โอ้ยนี่ประชาชนจะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง ให้หรอกเป็นคนทำผิดอ่ะเออ
ยกมือให้อย่างนี้เลย นะ มาม่ามาม่ามาม่าห่อเดียวเนี่ยประชาชนจะมองตำรวจว่าหล่อโคตรเท่เลย
บรรยายไป บรรยายไปบรรยาย
ทุกวันเนี้ย
เอาบรรยายไปสิบรรยายไป
เออมามาไปสั่งมา
ไม่ใช่บรรยายไปสิ
เอาก็บรรยายอยู่นี่ไง
เออเอาบรรยายไป
พี่มาอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ผมจะมาเพิ่มเติมอะไรผมออกไปสั่งเนี่ยเอาถ่ายที่ด้วย
จะได้ จะได้ลงทีเดียว อ่า
ถ่ายที่ด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวถ่ายทำไม
เออถ่ายที่ด้วย
เอาไม่เป็นไรผมเปิดเผยอยู่แล้วผมเป็นคนสาธารณะ
ก็ผมก็เปิดเผยอยู่แล้ว
อ่า
เออ เอาก็บรรยายไปสิบรรยายไป
นะ มามาเรียกรถก็ระวังด้วยนะพี่นะมายืนขวางถนนเลนหนึ่งอะรถวิ่งมาเร็วๆรู้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่รถเนี่ย
ถูก
ใช้เวลาเบรกระยะเบรกเท่าไหร่ อ่า
ถ้าเกิดผมขวางคุณผมก็ถูกชนตายแล้วผมเรียกเพื่อให้คุณได้
เอ อ
อ่ามีคนเรียกเลยนะ
คุณไม่คิดว่าผมจะมีหลักฐานบ้างเหรอคุณแถไปเนี่ย ฮะ
ไม่ไม่ยังไงนะ
คุณไม่คิดจะมีหลักฐานบ้างเหรอคุณที่คุณที่คุณบอกไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ลองยังไงนะยังไงนะ
อย่ามาใกล้ผมมากแมสแมสก็ไม่ใส่แมสก็ไม่ใส่
เอายังไงนะยังไงนะ ยังไงนะยังไงนะ
แมสไม่ใส่ครับ
ยังไงนะ
อะไรจะอะไรเนี่ยอะไร
ไม่ยังไงนะ
อะไรครับ
ยังไงนะกำลังดูหมิ่นผมนะกำลังดูหมิ่น
จะใส่ผมเหรอ จะใส่ผมเหรอ
กำลังขู่ผมนะกำลังดูหมิ่นผม
เอาเอาเชิญครับเชิญเชิญถือกุญแจมือออกมาทำไม
กำลังดูหมิ่นผมนะ
ดูหมิ่นอะไรอ่ะ
ผมนะ กำลังขู่ผมนะ
จะใส่อะไรเนี่ยจะใส่อะไรชักกุญแจมือออกมา
อย่ามาขู่ผมอย่ามาดูหมิ่นผม
ผมไม่ได้ขู่ครับผมขู่คุณตรงไหนอ่ะ
อ่า ไม่ใช่แล้วแผลอะไรเมื่อกี้แผลอะไร
เอาแถเป็นการดูหมิ่นเหรอ
คุณกำลังคุยกับผมไม่ใช่คุยปกติ
อ่า
ฮะ
ทำไมเนี่ยเอาออกมาทำไมเอาออกมาทำไม
ผมจะจับไปสิถ้าเกิด
ไม่ชักปืนด้วยเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ถ้าเกิดดูหมิ่นผมผมจับทันทีละ
ฮะ ทำไมทำไมแมสไม่ใส่แมสไม่ใส่
ไม่ใช่ถ้าเกิดดูหมิ่นผมผมจับทันที
ใส่แมสด้วยครับผมกลัวโรคครับใส่แมสด้วย
ถ้าจับไม่ใช่ถ้าดูหมิ่นจับทันทีเลย
เอาดิพี่เอาเอา เอาเนี่ยเอา
ไม่ใช่ก็ดูหมิ่นมาสิดูหมิ่นมาสิ
เอาเอาคนอะไรวะมาบอกให้ประชาชนดูหมิ่น
ไม่ดูหมิ่นในชัดเจนดิดูหมิ่นในชัดเจนดิ้
โอ ยอะไรวะ
อย่าพูดไปข้างๆคุย
ดูหมิ่นยังไงดูหมิ่นคุณก็ไปฟ้องเอา
เอออย่าพูดไม่อย่าพูดกัน
เอาชักออกมาเลยชักออกมาเอาเอาเอาเขี่ยวเลยพี่เอา
อย่าพูดกันข้างพวกครู
เอา
เอออย่าพูด
ข้างๆกูคุยยังไงผมมีหลักฐานผมบันทึกไว้หมดอะพี่
ผมจับไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ยังนิสัยอยู่อย่างนี้อยู่เลย
เอ อชักกุญแจมือไม่ชักปืนด้วยเลยอ่ะพี่
ถูกจับกี่ครั้งแล้วก็ยังไม่อย่างนี้อยู่เลย
อ่า เอาปืนด้วยเลยไหมอ่ะ
อย่ามาดูหมิ่นผมอย่ามาดูหมิ่นผมผม
อ้าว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 ระดับร้อยตำรวจเอกนะครับชักกุญแจมือ
อ่า อย่ามาดูหมิ่นผมผมกำลัง
ดูหมิ่นยังไงพี่ดูหมิ่นคุณก็ฟ้องมาดิ
เอาเร็วมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่าไม่มีก็เชิญ
แล้วพี่มีอะไรอีกไหม
เอาเชิญ
อ่าชักกุญแจมือแล้วจะชักปืนด้วยไหมอ่ะ
ไม่ใช่จะดูหมิ่นผมจะดูหมิ่นผมผมจับ
<laughs>
แค่นั้นเอง
โอ้ยเขามีกฎหมายอยู่พี่เอ้ย
ฮะ อย่าดูหมิ่นอย่าดูหมิ่น
อ่า
ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ปฏิบัติหน้าที่อย่ามาขวางถนนนะ ต้องมีควยมีอะไรด้วยนะพี่ไฟก็ไม่เปิดไฟวับๆอะไรก็ไม่มี
โอ้ยมันไม่เขียวมันมี
เออบางทีมันมองไม่เห็น ประชาชน ตัว ตัวนิดเดียวมองไม่เห็น
เออแต่แล้วแต่คุณมองไม่เห็น
เออ พี่ดูผลผลผลภายหลังแล้วกันชักกุญแจมือออกมาเนี่ย นะ
ตอนนี้แล้วผมไม่ใส่กุญแจมืออย่าดู
ร้อยตำรวจเอกอะไรนะ
อย่าดูหมิ่นผมอย่าดูหมิ่น
ร้อยตำรวจเอกอะไรนะพี่
อย่าดูหมิ่นผมอย่ามาขู่
พี่ใส่แมสใส่แมสตลอดใส่แมสตลอดครับ
ชื่อมีไม่งั้นไม่ต้องยิง
ใส่แมสตลอด ผมไม่คุยด้วยถ้าไม่ใส่แมสอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ไม่คุณยืนห่างอยู่แล้ว
แล้วจะถกมาทำไมลมมันปลิวมานี่
เออก็คุณยืนห่างอยู่แล้วไม่ใช่ยืนใกล้ยืนห่างอยู่แล้ว
คุณไปสัมผัสใครมามั่งก็ไม่รู้
เอายืนห่างจะคุยยืนห่าง
อ่าลมมันปลิวมา
อย่ามายืนใกล้
ลมมันพัดมา
ไม่ใช่แล้วคุณจะยืนเอาทำไม
จะจับประชาชนตัวเองต้องทำให้มันถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนจะดึงลงทำไม
ถ้าผิดอีกก็จับอีก ถ้าผิดอีกก็จับอีก
จะจะดึงลงทำไมแมสอ่ะ
ก็พูดได้ได้ยินไม่งั้นคุณไม่ได้ยิน
มันได้ยินผมใส่แมสผมยังคุณยังได้ยินผมเลย
อ๋อเอาดิ เออ
อ้าว
ถ้าผิดอีกก็จับอีก
ก็ไม่มาผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้จับไง ผมไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายหรอกครับ
ยังไงนะ
ผมทำตามกฎหมาย
ดีแล้วดีแล้ว
เออ ผมเคารพกฎหมายในเมื่อผมผิดอ่ะคุณแม่ผมไว้อยู่แล้ว
ไม่ใช่แล้วคุณหนีทำไมเมื่อกี้
หนีทำไมอ่ะรถผมจอดไม่ได้ขนาดจะกระทันหันขนาดนั้นอ่ะ
เกือบกิโลนี่
แล้วคุณเดินออกมาเลนเนี่ยผมจะ ผมจะหยุดได้ไงอ่ะ
เกือบกิโลนี่นะไม่หนีนะ
อ้าวแล้วก็หาที่จอดที่ปลอดภัยดิ มันจอดได้ปลอดภัยไหมเนี่ยถนนถนนเลนนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมมันล้นออกมันล้นไหลทางอะเนี่ย
ผมปิดผมไม่ผมปิดทางอยู่แล้ว
ฮะ
ผมปิดทางให้อยู่แล้ว
ปิดอะไร
เอาเห็นไหมเวลาผมพูดอย่างนี้คุณก็บอกอะไรอะไรไม่ได้ยิน
ปิดอะไรคุณว่าปิดอะไร
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยไปไปไปไม่คุยผมไม่คุยจับแล้ว
แค่คุณกับมอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยคุณจะมากันอะไรผมได้อะ รถเขาจะชนมันจะจัดการอะไรได้อะ
แล้วแต่
ชนมาเลยไม่รู้จะอยู่ดูแลหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออแล้วแต่
อ่า
เอาแล้วมาอีกเร็วมาอีกเร็ว
เอาไปเลยไป นั่นน่ะเขาวิ่งเลยนะนั่นวิ่งจับเลยนะ
ไม่ใช่แล้วจะถาม
แล้วเด็กเด็กแว้นเนี่ยนะเนี่ยผมเห็นเด็กแว้นเป็นฝูงเลยพี่มามาช่วยไล่มันหน่อยดิตอนกลางคืนเนี่ยไปอยู่ไหนกันหมดตำรวจอ่ะ
ว่ายังไงนะ
เด็กแว้นเด็กแว้นน่ะ มันมาขับรถกวนเมืองอยู่อ่ะ
ไม่แล้วคุณชี้ให้จับเลยสิ
ฮะ
คุณชี้ให้จับเลยสิคันไหน
โอ้ยต้องให้ผมไปชี้นู่นเหรอมันเป็นหน้าที่ของคุณไม่ได้เหรอ
เอ๊ะผมไม่รู้ว่าคันไหน
โอ้ย
เวลาเขาเจอตำรวจ
เดี๋ยวก็เห็นเนี่ยมีกล้องอยู่ทั่วไปเนี่ยมีกล้องติดไว้ทำไมอ่ะ ไว้ตรวจจับคนจะกระทำผิดไหมเหรอ
เอ๊ะ ก็ถูก แล้วคันไหนเรามาเป็นเด็กแว้นอ่ะเออคุณจะไปชี้เขามั่วสิ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะตอนกลางคืนมาดู นะพาพวกมาเยอะๆนะเขาเยอะมากเลย
ยังไงนะ
นะ
ไม่ใช่ยังไงนะ
พาพวกมาเยอะๆพาพวกตำรวจมาเยอะๆมาจับเขานะเพราะว่าเด็กมันเยอะ
เอาคันไหน
มาคนเดียวมันจับเขาไม่ได้
ไม่ใช่ชี้มาสิชี้มาสิผมจะได้จับให้
ก็มาคอยดูถ้าไม่มีก็แล้วไป ผมแจ้งไว้
ไม่ใช่แล้วไปอ้าง ไม่อ้างแล้วทำไมไม่จับเด็กแว้นผมก็ไม่รู้เลยเด็ก
อ่า
เอ๊ะถ้ารู้ผมรู้ผมก็จับให้ดิ เอ้า
ก็อยากรู้ก็มาจอบดูมาซุ่มดู
มาจอด
ไม่ใช่มาเรียกแต่รถบรรทุกมันไม่ใช่
มาจอด
เออเห็นไหม เห็นบ้างไหม
ก็ไม่มีเลย
เออ
เวลาตำรวจมาจอดก็บอก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร
เออก็แล้วแต่
เออแต่ผมเห็นแล้วกัน
เออ
นะ
แค่ต้องมาชี้อะไรเลย
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ยังไงนะ
เชิญครับ
เออ
ผมจะได้ไป เออมีป้ายภาษีแต่ไม่ติดนะ
อ่ามี
พูดมาได้ร้อยตำรวจเอก
อ่ามี
อ่า มีชักกุญแจมือขู่ อะไรนะ โอ้ยแค่นี้ก็เกินพอแล้วพี่เอ้ย อ่าอ่าอ่า แล้วอย่าลืมนะเนี่ยไปสั่งเนี่ยพี่ ดูครับตำรวจทางหลวง อยุธยานะครับ ไฟวาบๆกับบะมีนะ ไฟวาบๆบะมีนะครับมอเตอร์ไซค์ดีไซน์นะครับ เป็นป้ายขาวธรรมดานะครับ ติดตามที่เพจนักรบด่านเถื่อนนะพี่ เมื่อนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่บ้างวันที่นะจำบ่ได้แล้วละ วันที่เท่าไหร่ ฮะ สิบแปด สิงหาหกสี่ เวลาประมาณ จากโมงเนี่ย สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ผมอยู่ถนนสายเอเชียครับอยู่ เขตอยุธยา หลักกิโลเมตรที่ ยังนี่ ยี่สิบครับ ยี่สิบทับหนึ่งร้อยครับเมื่อกี้กันมาประมาณ จัก สองร้อยเมตรนี่แหละ เฮ้ยยี่สิบทับสองร้อยหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าของอยุธยานะครับ อยุธยาหรือบางปะอินกับว่ารุ่นนั้นเนี่ยมันก็อันเดียวกันนะมั้งเนาะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบทับเจ็ดร้อยทับแปดร้อยประมาณนี้ <laughs> ชักกุญแจมือใส่วะเนี่ยนะ โอ้ยคือยังเข้าชิยานเนี่ย เคยใส่มาแล้วครับ หลายรอบแล้วก็ต้องห่วงมีวัคซีนอยู่ อ่ะขอบคุณหลายๆครับคลิปมันจะยาวขอจบแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ สรุปว่าได้ใบสั่ง <laughs>